เว็บไซต์จำเป็นต้องมีไหมถ้าเราทำธุรกิจออนไลน์ ต้องกลับไปถามบน 2 คำถามหลัก เว็บไซต์เนี้ยทำมาด้วยวัตถุประสงค์หรือ Objective อะไร เว็บไซต์เนี้ยจะนำไปสู่เป้าหมายอะไรนะคะ การทำหน้าที่ของเว็บไซต์ทำหน้าที่ 2 แบบที่เป็นแกนหลักๆ แกนที่ 1 คือทำหน้าที่ในการให้ information หรือ informative ถ้าเว็บไซต์ของคุณรองรับหน้าที่ของการทำ informative เฉยๆ เดี๋ยวนี้มันมีช่องทาง informative อย่างอื่นนะคะ อย่างอื่นที่ทำให้คุณ communicate ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเว็บไซต์ของคุณนะคะทำขึ้นมาบน informative บวกเก็บ lead อันนี้สำคัญและจำเป็นนะคะ เพื่อ lead นั้นจะกลายไปเป็นลูกค้าของคุณ และถ้าเว็บไซต์ของคุณทำขึ้นมาทั้ง informative เก็บ lead แล้วก็เป็น e-commerce ด้วย อันนี้ยิ่งสำคัญและจำเป็นที่จะมีเว็บไซต์ เพื่อที่คุณจะต่อท่อในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นหน้าบ้านของคุณในการตะโกน มาค่ะ มารู้จักฉันค่ะ แล้วก็คลิกเป็น outbound ไปทำการซื้อขายที่เว็บไซต์ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ Data ในการทำ Marketing หรือ Remarketing เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่าเว็บไซต์จำเป็นจะต้องมีหรือไม่ขึ้นกับตัวคุณเองนะคะว่าคุณไปบน Objective ไหน แต่ต้องมาบนคำถามที่ 2 ว่าคุณจะ invest ในเว็บไซต์นั้น เพื่อให้คุณไปสู่เป้าหมายยังไง อย่างเช่น SEO นะคะ อย่างเช่นเก็บ lead นะคะ อย่างเช่นให้ความเร็วมันเป็นแบบนี้ อย่างเช่นให้มันไปสู่ e-commerce เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งธงเว็บไซต์คุณให้ชัดเจนก่อน คุณถึงจะตอบตัวเองได้ อย่างถ้าย้อนกลับมาในองค์กรของอุ้มอะค่ะ เรามีเว็บไซต์ เพราะเว็บไซต์อะค่ะเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจผ่าน B2B ไม่ใช่ B2C แน่นอนว่าการมีเว็บไซต์ 1 ให้ information 2 เป็นความน่าเชื่อถือ 3 ใช้ในการเก็บ lead นะคะ โดยเราเจอนี่ lead จากโซเชียลมีเดีย Facebook เอ่ย Instagram เอ่ย YouTube เอ่ย TikTok เองเอ่ยนะคะ แล้วก็เก็บ lead ตัวนี้ให้เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของเรา เพราะเราต้องการ Data ของเราเองในการทำการตลาดกับลูกค้าอย่างถูกต้องและก็ตรงใจ เพราะจริงๆบรรดาแพลตฟอร์มต่างๆ เขาก็ไม่ได้โชว์ข้อมูลเชิงลึกให้เราขนาดนั้นที่เราจะมา remarketing ได้นะคะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านตรงนั้นก็เราใช้เพื่อการตะโกนนะคะ ให้รู้จักเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกันในทีม ไม่ใช่อุ้มที่ให้คำตอบคุณได้ แต่อุ้มแชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่าอุ้มมีเพราะอะไรด้วยปัจจัยอะไรค่ะ